ผ่านไปแล้วอีกหนึ่งวัน แก้วต้องเจอกับอะไรบ้าง ไม่ใช่สิ พี่ๆผู้พิทักษ์และเจ้าหน้าที่อาสาต้องแก้ปัญหาอะไรบ้างกับสิ่งที่แก้วทำลงไป บอกก่อนเลยนะครับว่าศึกนี้ไม่ธรรมดา ช้างป่าตัวหนึ่งที่สนิทสนมคุ้นเคยกับคน แหกคอกออกไปหากินในถิ่นคน แถมยังอยู่ในภาวะตกมัน ซึ่งอาการตกมันของช้างป่ากว่าจะหายไปเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานานนับเดือนเลยแหละครับ นั่นหมายความว่าศึกใหญ่มาก ต้องรีบจัดการภาระครั้งนี้ให้จบให้เร็วที่สุด ความกดดันทุกอย่างจึงอยู่ที่ทีมงานอาสาผู้พิทักษ์สัตว์ป่าที่จะพลาดการดูแลไม่ได้เลย ต้องตามติดชีวิตแก้วจนกว่าแก้วจะหวนคืนกลับสู่บ้าน ในช่วงเวลากลางคืนคือช่วงเวลาหากินของช้างป่า เป็นช่วงเวลานอนของคน แต่พี่ๆผู้พิทักษ์และอาสากลุ่มนี้ไม่ได้นอนแน่ๆครับ แก้วตื่นก็ต้องตื่น แก้วเดินก็ต้องเดิน พืชผลทางเกษตรอาจจะเป็นเป้าหมายหลักของนักเดินทางตลอนอย่างแก้ว
โอ้โหลึกอยู่นะเนี่ย
ครับคุณชัยแก้วตอนนี้กำลังเหมาข้าวโพดอยู่ครับ สงสัยจะต้องหาเจ้าภาพข้าวโพดแปลงนี้ซะแล้วครับ ทั้งแปลงเลย กำลังสวยงาม
คลิปนี้ที่เห็นก็คือการแวะชิมสวนข้าวโพด ก็ได้แค่ยืนพูดแล้วก็ยืนมองแล้วก็คอยห้าม เสียหายไปบางส่วนครับ เป็นความเสียหายภาคบังคับจริงๆครับ ทีมงานไม่สามารถบังคับการทำของแก้วได้ ภาระค่าเสียหายคือความรับผิดชอบที่ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับชาวบ้านครับ เช้าแล้วจะต้องมาเจรจากัน
มาลูกมาเร็ว ของแก้วก็มีนะพี่ซื้อไว้ให้เนี่ย มาลูกมา ไม่ไปกินของเขาลูกเร็วป่ะป่ะ มาลูกป่ะ อธิกาอย่าไปกินของเขาเลยลูกป่ะเร็ว
หันกลับหันกลับ หันกลับเนาะ หันกลับไปหันกลับไป กลับไปทางนู้นโอ้
พอเวลาที่แก้วหยุดเดิน ทีมงานก็ต้องกินกินกินให้หายง่วง กาแฟยามดึกดื่นคือเมนูจิบเล่นๆยามดึกจะทำให้หายง่วง ก็จะได้อรรถรสไปอีกแบบนะครับ กินเสร็จก็นั่งรอแก้ว คอยสอดส่องความปลอดภัยให้แก่กัน ยามค่ำคืนถิ่นนี้คือแหล่งหากินของช้างป่าครับ จะมีช้างป่าออกมาเดินอยู่ค่อนข้างเยอะมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น
แก้วอยู่ตรงเสาไฟตรงหน้าพี่เนี่ย
ทีมงานจะปล่อยวางไม่ได้นะครับ
มีช้าง ในป่าอยู่บนภู แก้วกำลังประมวลผลอยู่ว่าจะสู้ได้ไม่ได้ ความหล่อเราสู้ได้แก้วเอ้ย แต่กำลังต้องดูอีกทีหนึ่ง
พอแก้วเดินออกไป ทีมงานก็ต้องเดินขยับตาม พอถึงบ้านคนก็ต้องคอยพยายามทำแบบนี้ พยายามอย่าให้ชาวบ้านได้รับความเสียหายจากการกระทำของแก้วนะครับ
ไปรื้อผ้าเขาหมดเลย แก้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาเนาะไม่เอา นั่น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 
ในเรื่องเส้นทางเดินของแก้วในการเดินทางไปในแต่ละจุดเนี่ย
ไปเร็วสาวๆรออยู่ปะ
เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์และอาสาจะมีความคุ้นเคยกับสถานที่แถวนี้มากพอสมควรนะครับ
นั่นแหละถูกต้องนะครับ อ่ะไปครับขวาไปขวาไป ไปเลยโหยเก่งจัด
จะพยายามตะโกนบอกตลอดเวลา ส่วนแก้วจะฟังหรือไม่ฟัง มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เลี้ยวขวาครับขวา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 นั่นแหละ อ่ะลงไปเลยครับลงไปเลย
สิ่งที่ทีมงานทำได้ก็คือต้องอดทนแล้วก็ต้องเดินตามครับแก้วจะต้องเดินแบบนี้ทั้งคืนนะครับ
เลี้ยวซ้ายนะแก้วนะ
ผ่านไปอีกหนึ่งคืนแก้วก็ยังคงแวะทุกที่
ไหนดูตกมันนะลูก โอ้ย
พี่ทีมงานก็จะพยายามบังคับเส้นทางเดินของแก้วตลอดเวลานะครับ
มาหาพี่มา มาลูกมาเลยมา ไปเที่ยวกันดีกว่าไปเที่ยวกันดีกว่า
แต่แก้วคงรู้แหละ เลยแวะมันไปทุกที่ ให้เวลามันผ่านไปเรื่อยๆ ตามความอินดี้ของเขานั่นแหละครับ เรากำลังทำงานกับช้างที่ฉลาดมากตัวหนึ่งในโลก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฉลาดกว่าช้างตัวนั้นให้ได้ แต่จะสำเร็จเมื่อไหร่ มันก็เท่านั้นเองครับ
ไหนตกมันเยอะไหมลูกตกมันเยอะไหม ให้พี่ดูหน่อยดิ
เวลาที่แก้วเดินผ่านบ้านคน เขาก็จะเห็นต้นมะละกอ ก็จะแวะกินมะละกอก่อน ลองฟังเสียงพี่จันเจรจาต่อรองสิครับ
เดี๋ยวล้มต้นของลุงกันนะลูกนะ
พี่จันพยายามบอกให้ระวังต้นมะละกอ
แก้วทางนี้ต้นนี้มันกอสุกก่อน
มาหาพี่มามาหาพี่มา มาลูกมาเร็ว
เหมือนจะได้ผล แก้วเชื่อฟังแต่โดยดี แก้วของพี่จันก็เก่งแบบนี้แหละครับ
เจ้าครับไหน เก่งมากเลยลูก ไม่ดื้อใช่ไหมแกไม่ดื้อใช่ไหมลูกโอ้ยคิดถึง
นั่นดูสิ
คิดถึงลูก
เดินออกมาแล้วครับ
คิดถึงมากคิดถึงมากเลยมามาลูกมาหาพี่มา มาลูกมาเร็วเก่งมากเก่งมาก
พี่จันก็ได้แต่บอกว่า เก่งจังเก่งจัง
เก่งมากลูกเก่งมากเลยโอ้ไปไปแต่พี่โอ้ยอย่าหักของลุงนะ กินได้แต่อย่าหักนะลุงนะ เดี๋ยวพี่จ่ายค่ามะละกอให้
แต่โถแก้วยังไม่ทันขาดคำ
อย่าหัก
เสียหายอีกแล้ว ต้นมะละกอหักเลย แต่ละจุดที่แก้วเดินผ่านไปเนี่ย มีค่าเสียหายนะครับ งานนี้กลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่าหมดตัวแน่ๆ ต้องทุ่มเทสุดพลังเลยครับ พอเดินเที่ยวเสร็จก็หยุดพัก หยุดพักเสร็จแล้วก็คันดาก คันตัว คันไปหมด คันขนาดไหนดูคลิปเอาเถอะครับ
อ๋อต้นนี้เขามีไว้สำหรับเกา โอ้ โอ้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  พี่เพิ่งรู้ ตัวไหนตัวไหนก็มาเกาตรงนี้อ่ะ พี่เห็นมีรอยตีนเดินเข้ามาเพียบเลย เขามีไว้เกา
แก้วครับ คันขนาดนี้พี่ว่าไปเข้าสปาอาบน้ำเถอะครับ ตัวจะได้สะอาด แล้วแก้วก็จะหายคัน ดูแก้วคันก็เพลินดีนะ
จากผิวสักๆเรียบเลยอ่ะ โอ้ใครๆก็มาใช้บริการ ใครๆก็มาใช้บริการต้นนี้ แก้วต้องมาใช้ซะหน่อย
แต่มาตกใจ skill ขาที่ 5 โชว์ศักยภาพความยิ่งใหญ่ เฮ้อ สาวๆ ปิดตาเถอะครับ
หายคันแล้วเดินตามมาลูก
งานนี้กุ้งยิงยังเอาไม่อยู่เลยคร
ไม่น่าอีกัอะ
บ
ตัวมีรอยเดินเข้ามาหลายตัวค่ะ ไม่ใช่แก้วตัวเดียว อู้อู้ ใครมันจุดวะ จุดไล่ตัวไหนวะ แก้วออกไปเขาก็ไล่แก้วนะ
ภารกิจนี้ยังเดาไม่ถูกครับ พี่ๆทีมงานพยายามหาวิธีล่อแก้ว หลอกแก้วทุกอย่าง ด้วยการให้อาหารแก้วตลอดเวลาตามเส้นทางเดิน ส่วนแก้วก็ทำตัวน่ารัก ยินยอมเดินแต่โดยดี เดิน 100 เมตร กลับหลัง 200 เมตร สุดๆเลยครับ เมื่อไหร่เราจะถึงจุดหมาย สำหรับภารกิจที่ทีมงานต้องรับผิดชอบนั้น กลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่าคอยดูแลในส่วนนี้อยู่นะครับทั้งอาหารของแก้วและเหล่าผู้พิทักษ์ทำงานกันค่อนข้างหนักพอสมควรครับ ก็ฝากบอกพี่ๆเพื่อนๆที่สามารถช่วยเหลือสนับสนุนกลุ่มก็เชิญได้เลยนะครับ ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ ผมแปะบอกไว้ให้แล้ว พี่เก่ง พี่จันแอดมินกลุ่มอนุรักษ์ฝากบอกว่าขอบคุณทุกการช่วยเหลือทุกการสนับสนุนด้วยนะครับ ขอขอบคุณคลิปข่าวจากกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่านะครับที่สรุปรายงานเหตุการณ์ให้ฟัง พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ